ผูกบ่วงใบบุญด้วยความขุ่นใจ บังคับใครให้ทน
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นลูก แม่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายใบสีอีก นะ ไป ไปลูกไป ใบสี หนูรอแม่ที่นี่ก่อนนะ แม่จะกลับไปเอายาที่บ้านใหญ่แล้วแม่จะรีบกลับมา ไม่ต้องกลัวนะ แล้วปิดประตูลงก่อนให้ดี ใครมาเคาะประตูอย่าเปิดเด็ดขาดนอกจากแม่เข้าใจไหมลูก แม่จะรีบกลับมาลูกนะโอ้โถโถไปไปเข้าไปในบ้านไป ประตูดูซิไม่มีใครเลยเห็นไหม อืมไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่จะรีบมานะไปปิดประตูซะลูก เดี๋ยวแม่รีบมาเดี๋ยวแม่รีบมาอย่าเปิดประตูให้ใครนะล็อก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 ก่อนเลยลูก แล้วนี่ระดมหายไปไหนเนี่ย
คุณลม กูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย ถ้ากูไม่ได้เงินเดือนแพงจากแม่มึงกูไม่ทนกับมึงหรอก
ใบสีจ๋า เปิดประตูให้แม่หน่อยลูก นี่แม่เอง แม่เอายามาให้ ใบสี แม่เองลูก ไม่เป็นไรนะลูกนะ
เมือง
ไอ้เมือง ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะใบสีไม่เป็นไรนะลูกนะ ปิดปิดเร็ว ล็อกเลย ไอ้เมืองหยุดนะ มึงจะชกลูกกูเหรอ ระดมระดมอย่าทำแม่ลูกนี่แม่เองไอ้ระดมระดมนี่แม่ลูก อย่าทำอะไรแม่นะระดม
เอาไงดีครับคุณนาย
เสียใจนะใบสี ฉันซื้อตัวเธอมาก็เพื่อลูกชายของฉัน
คุณแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะคะ
คุณใบสีจะเป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องของผัวเมียอย่าไปยุ่ง แยกย้ายกันไปนอนได้แล้วไป ไป แม่บอกให้ไปไง
เจอเจอคุณระดมกับคุณใบศรีไหมคะคุณนาย
เจอแล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่ที่เรือนหอเขานั่นสิ
โอ้ ยชั่ว
ฟังนะ วันนี้ห้ามทุกคนไปยุ่งกับคุณระดมแล้วก็คุณใบสีอย่างเด็ดขาด เข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
และห้ามใครบอกเรื่องนี้กับคุณพระอย่างเด็ดขาดด้วย
ค่ะ
ริน รินอย่าลืมนะว่าใบสีกับระดมเขาแต่งงานกันแล้ว เรื่องนี้ถึงมันไม่เกิดขึ้นคืนนี้ มันก็ต้องเกิดขึ้นวันในวันหนึ่งแน่
แต่
ดวงใจ
แล้วหลังจากนี้ใบสีจะเป็นยังไงล่ะคะคุณแม่
วกวนเวียนไป
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดีและร้าย
แม่ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ใบสี
ฟังบทไว้ลงกลาง
เขารับมือกับระดมได้
หลังบุญพ่อพูนไปด้วยตัณหา ชาบทา สนิมด้วยยิ้มพิมพ์ใจ รอยบาปคราบขาวเหมือนเงาตามตัว กรรมจะไล่ตามความชั่วไปไกลแสนไกล แม้เอาชุดขาวมาคลุมผมไว้ ไม่เคยมีใครพ้น
อ้าว
กรรม ผูกบ่วงใบบุญด้วยความคุณใจ
อ้าวดอกรักนี่ไปไหนมา
อ๋อ
บังคับใครให้ทน
เข้าห้องน้ำมานะคะ
ตัณหาตนพ้นย่อมตามที่ทำ
คุณพานอนต่อนะคะ
ร่างกายจะงามได้จริงอย่างไร
อืม
ตราบจิตใจห่างความงดงาม ทุก โมงยามดังเพลิงเผาใจ ปล่อยปละละวาง หนทางเย็นลง คลายบ่วงร้ายคลายบ่วงลงให้หลุด พ้นไป
กลัวว่า ระดมจะพลั้งมือทำอะไรลงไป
ว่าแต่เจ้าระดมกับเมียมันเรียบร้อยดีไหม
ผูกบ่วงใบบุญด้วยความคุณใจ บังคับใครให้ทน ผูกบ่วงใบบุญด้วยความคุณใจ บังคับใครให้ทน